สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมมวยหูตามชัยภูมินะครับวันนี้เจอกับผมในศึกเพชรยินดีมวยมันวันศุกร์ถ่ายทอดสดจากเวทีมวยรังสิตมวยชก 18 นาฬิกานะครับวันนี้มาวิเคราะห์มาวิจารณ์ มาค้นหามาเสิร์ฟมวยเด็ดให้สมาชิกฟังกันเช่นเคยนะครับวันนี้มีมวยรอบเดียวนะครับวันลุมพินีงดทำการแข่งขัน นะครับใครต้องการฟังรายเสียงครับภาคสดทุกวันใครต้องการเข้ากลุ่มสืบมวยนะครับแอดมาได้เลยนะครับที่ MST22 นะครับวันนี้มวยรักมวยชอบในศึกเพชรยินดีผมชอบไปคู่ระหว่างเจ้าเทียนหลวงเกียรติทอฝันต่อยกับกัปตันสิทธิ์ออดน้อยเทียนหลวงเกียรติทอฝันนะครับอายุ 15นะครับนักชกจากอุบลสูง 165 ชกมาประมาณ 40 ครั้งนะครับเป็นมวยขวานะครับฝีมือจัดครบเครื่องกระดูกการผ่านมวยใช้ได้นะครับน้ำหนักไปปล่อย 49 กิโลไฟล่าสุดก็แพ้แสนเซิงเล็กสิงห์สอนรามมาส่วนทางด้านเจ้ากัปตันสิทธิ์ออดน้อยนะครับหรือเจ้ากัปตันวันของโอม MBK นะครับอายุ 19 สูง 165 นักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีชกมาประมาณ 25 ไฟต์นะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวหัวจิตหัวใจดีแต่ว่าชกมาน้อยนะครับเบอร์มวยการผ่านมวยเป็นรองน้ำหนักไปปล่อยนี่54 กิโลก็ไฟต์นี้ก็ซ้อมอยู่กับเฮียตีนะเป็นลูกชายนะครับของพี่ละนองศิษย์เสยสายเลือดดีอ่ะ ไฟต์ล่าสุดนี่ต่อไว้ดีมากๆเลยชนะเจ้าศิลปะไทยซูจีบะหมี่เกี๊ยวคู่นี้นะครับจังหวะฝีมือเก๋าเกมเบอร์มวยการผ่านมวยอยู่ที่ทอฝันส่วนกัปตันในรูปร่างช่วงชกได้เปรียบเป็นมวยเข่าปอดใหญ่ในเหนียวนะหัวจิตหัวใจดีเลยคู่นี้เบียดกันไปสมาชิกชอบมวยตัวใหญ่นะครับปอดใหญ่ปลายแรงวันนี้กอดติดคิดตังกินกันที่ท้ายๆนะครับชอบไปทางด้านเจ้ากัปตันสิทธิ์ออดน้อยส่วนมวยรักมวยชอบอีกคู่นะครับผมชอบไปคู่เอกเลยนะเป็นการพบกันระหว่างเจ้าซุปเปอร์ซับนะครับบางแสนไฟขับทิ้งทวนยิมต่อยกับสำลิด ดาบรันสารคามนะครับ ซุปเปอร์ซับนี่หรือชื่อเดิมๆเจ้าเพชรบุรพาชลบุรีอาร์ตมวยไทยนะครับอายุ 20 สูง 175 นักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ชกมาประมาณ 80 ไฟต์เป็นมวยเข่าครบเครื่องนะครับดักเตะดักแทงเบอร์มวยการผ่านมวยดีส่วนสำลิดนี่หรือชื่อเดิมๆนะครับเจ้ากล้องห้วยแม็กดาบรันสารคามนะครับนักชกจากจังหวัดมหาสารคามนะครับซ้อมอยู่กับหมวดรันนะ เป็นมวยซ้ายในเหนียวนะครับประเภทยัดไส้ศอกคมนะครับน้ำหนักไปปล่อย67 กิโลคู่นี้เคยใช้บริการกันมา1ครั้งนะสมาชิกต้นๆเนี่ยสำลิดไปก่อนนะครับวันนั้นนะ ท้ายๆเนี่ย ซุปเปอร์ซับครับดักเตะดักแทงความเป็นมวยดีวันนี้ต่อยกันก็หนังม้วนเดิมสมาชิก ซุปเปอร์ซับนี่อยู่ในช่วงฟอร์มสดนะครับทั้งค่ายนี่ไม่มีแพ้เลยวันนี้น่าเล่นมากๆนะครับวัวเคยขาม้าเคยขี่มองมุมไหนก็น่าต่อทุกกระบวนท่าเลยชอบมากๆชอบไปทางด้านเจ้าซุปเปอร์ซับนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ